สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม ทีวีนะครับ 49 นิ้วนะครับ ตัวนี้รุ่น Altron นะครับ ตัวนี้ก็รุ่น L ยี่ห้อ Altron รุ่น LTV 4904 49 นิ้วนะครับ ก็อาการนะครับก็คือ อันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะครับ อาการของมันคือเปิดติดแล้วดับครับ ซึ่งก็หลอด backlight เสียนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ มันมีก็ 5หลอดต่อแถวนะครับ มีประมาณผมจำไม่ได้ละ ไม่ได้นับไว้นะครับ เอาเป็นว่าเอาเป็นแนวทางแล้วกันครับสำหรับผู้ที่เปลี่ยนหลอดใหม่แล้วยังมีปัญหาหรือว่าเปลี่ยนเป็นบางแถว โดยการใช้ตัวเช็คหลอดโวลต์แต่ละแถวเท่ากันนะครับ ในกรณีที่เช็คนะครับ ต้องให้มันเท่ากันนะครับ อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งไม่เท่า หรือว่า สูงกว่าหรือว่าไฟกระพริบไฟหรี่พวกนี้ต่อหลอดเนี่ยบางครั้งก็มีผลหมดนะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับ บางท่านเปลี่ยนหมดหรือว่าใช้หลอดแปะหรือว่าหลอด DIY นะครับ พูดถึงว่าใช้ตัว test นะครับโวลต์เท่ากันตัวนี้รู้สึกว่าจะได้ เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ละ มันหลอด6โวลต์นะครับ หลอด6โวลต์ผมใช้ test หลอดเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าผมเมื่อกี้ผมก็ลืม เอาเป็นว่าเป็นแนวทางกันไอ้เรื่องหลอดไม่สำคัญนะครับ ตอนนี้คือเปลี่ยนหลอดไปแล้ว บางท่านก็ใช้ได้ บางท่านก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะให้ดูเป็นแนวทางนะครับ อย่างผมนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปิดสักพักครับ ดับอีกครับกระพริบ แต่หลอดไม่เสียนะครับ หลอดไม่เสียครับ บอร์ดตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ นี่ยัง test อยู่นะครับ รุ่นนี้ถ้าไม่มีสัญญาณผมไม่เสียบสัญญาณมันก็จะดับเองนะครับ เปิดทิ้งไว้สักแป๊บมันก็ดับ แต่ของมันคือเปิดติด ติดแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับนะครับ นี่ครับ มาดูครับนี่ครับ ให้เอาเป็นแนวทางบอร์ดรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ สายแบบนี้เลยครับ วงจรแบบนี้นี่เห็นตัว R นะครับ IC นี่จะเป็น358นะครับ385นะครับ ตัวนี้ สังเกตจุดแรกจะเป็นขาแรกเห็นไหมครับ กลมๆเล็กๆนะครับ ตรง IC เนี่ย เดี๋ยวผมหาตัวชี้ก่อน เอาเป็นแนวทางนะครับ ตัวชี้ นี่ครับ นี่คือขาแรกนะครับ 1 2 3 4 ต่อที่ขา 4 ใช้ R นะครับ 1K ครับ 4 แล้วก็ 5 ครับ 4 กับ 5 นะครับ 6 7 8 ใช่ไหมครับ นับตรงนี้เป็นขาแรก 1 2 3 4 5 6 7 8 ผมต่อ 2 ขานะ อันนี้ต่อเพื่อเทสนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ บอร์ดรุ่นนี้นะครับ บางท่านเปลี่ยนหลอดครบหมดใช้ได้นะครับ บางท่านเปลี่ยนแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เอาเป็นแนวทางครับ บางท่านก็อาจจะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีก็ลองดูครับ ถ้าต่อแบบนี้มันใช้ได้ก็ต่อไปเลยครับ แล้วต้องมองภาพที่หน้าจอด้วยครับว่ามันมีมืดไหม ถ้ามืดเป็นที่หลอดแน่นอนครับ บางครั้ง ลองอาการซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วประกอบไม่ดีนะครับ ไม่ได้ติดกาวมั่ง หรือว่ามันลอยหลอดหนึ่ง คือมันไม่ติดกับตัวเหล็กตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวระบายความร้อนนะครับ ซื้อมาแล้วมันลอยไว้ มี5หลอด แต่อีกหลอดหนึ่งไม่ มันลอยออกจากพื้นที่หลังหลอดที่มันจะสัมผัสกับแผงเหล็กนะครับ มันก็อาจจะร้อนของมันครับ ทำให้หลอดเสื่อมหลอดเสียนะครับ ก็เลยเป็นปัญหาได้ครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับการประกอบด้วยครับ แต่ตอนนี้ก็คือถ้าผมทำเนี่ยผมก็มั่นใจว่าผมประกอบดีนะครับ ก็มันมองรู้แล้วว่าหลอดไม่น่าเป็นอะไร ก็มาลองแบบนี้ดูก็ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วมองแสงที่หน้าจอภาพที่หน้าจอก็โอเคครับ แล้วจอรุ่นนี้ครับ เวลาแกะก็ระวังนะครับ ติดกาวนะครับ ติดกาวตาม ก่อนถึงมุมนะครับ 2-3 จุดนะครับ ทั้งข้างซ้ายขวาข้างบนล่างเลยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ยกจออาจจะแตกร้าวได้นะครับ ตอนนี้ก็ลองอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูภาพตอนนี้ถ่ายให้ดูว่า สามารถแก้ไขตรง IC ตรงนี้ดูนะครับ ลอง เพื่อหลอกวงจรครับ ถ้าเรามั่นใจว่าหลอดเราดีนะครับ แต่ถ้าท่านใดหลอกแล้ว แสงที่หน้าจอมันมืดแสดงว่าหลอดท่านมีปัญหานะครับ แต่นี่สำหรับคนที่เปลี่ยนแล้วครับ ยังมีปัญหาอยู่นะครับ โอเคครับผม ตอนแรกว่าจะมาแปลงครับ ลองเอาแบบนี้ดู เดี๋ยวมาดูภาพกันอีกทีครับ